สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เก้า วันนี้จะมีข่าวดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี ก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ มาดูกันว่าจะมีข่าวดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Enlightenment Priority Innocent นะคะ Healing ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เก้าไม้เท้า ซ่านะคะ อ่า สี่เหรียญ เจ็ดดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย Queen of Cups เป็นช่วงที่คุณจะมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด เอาตัวรอดได้เก่งนะคะ ในสถานการณ์คับขันนะ อาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตนะมากมายที่คุณได้เผชิญมานั่นแหละนะ ที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นนะคะ ไม่กลัวอะไรอีกต่อไปนะ อะไรที่เราเคยกลัวหรือรู้สึกกังวลใจนะ มันก็จะไม่กลัวอีกต่อไปนะ เพราะว่าสิ่งที่เรากังวลใจอยู่พอมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็ดูไม่ได้น่ากลัวหรือไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้เลยนะคะนะ ก็อย่าเพิ่งไป กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันอาจจะดีแบบเกินคาด เกินความคาดหมาย อาจจะสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะคะนะก็พยายามคิดบวกกับตัวเองเข้าไว้นะใช้ทัศนคติที่ดีในการนำทาง ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วหากใครนะที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆช่วงนี้ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะนะเรียนรู้ได้อย่างดีนะจะเรียนอะไรสามารถเรียนได้หมดเลยอ่าหรือบางท่านอาจจะกำลังฝึกฝนทักษะฝีมือในด้านใหม่ๆก็ได้นะคะ เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน การหาเงินให้ดีเพิ่มมากขึ้นคุณอาจจะไปเรียนเสริมในเรื่องของภาษาต่างประเทศก็ได้นะ เพื่อมา ทำให้การทำงานมันมันดูสะดวกขึ้นนะหรือเป็นการได้เหมือนยกระดับความสามารถของเราให้มีมากขึ้นนะเรียนภาษาเรียนด้านเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆนะคะหรืออาจจะเป็น เรียนกับพวกการปรับบุคลิกภาพก็ได้นะเพราะว่ามีไพ่เฮลลิงด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของ การไปเหมือนฝึกฝนเกี่ยวกับ มารยาทนะคะการพูดนะหรือการเข้าสังคมนะคะต่างๆที่มันจะส่งผลดีนะในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นสิ่งดีๆนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะนะช่วงนี้นะคุณจะ มีความโดดเด่นนะทางด้านความคิดที่ดีมากๆหรือเราอาจจะได้ไอเดียดีๆได้เพชชั่นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็ได้นะบางที นั่งๆอยู่อาจจะนึกอะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะถ้าเรา มีไอเดียอะไรที่ดีนะถ้าลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะอย่าเพียงแต่คิดนะคะต้องลงมือทำด้วยก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบเกินคาดเกินความคาดหมายก็ได้นะคะแล้วก็มีมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆหรืออาจจะเป็นโอกาสนาทีทองนะที่คุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถก็ได้เหมือนคุณจะได้รับรางวัลได้ของขวัญหรือได้สิทธิพิเศษนะเหนือกว่าคนอื่นนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานคุณอาจจะถูกเหมือนชักชวนนะคะให้ไปทำงานนะอาจจะถูกซื้อตัวไปก็ได้นะคะนะด้วยเล็งเห็นความรู้ความสามารถนะจะหางานใหม่นี่ก็มีคนหางานให้ทำนะไม่ต้องหาเองเลยเพราะว่ามีคนเชื่อมั่นนะในความสามารถของเราดังนั้นนะเราก็ต้องทำตัวเองให้เก่งเข้าไว้นะด้วยการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอขยันหมั่นเพียรนะก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามามากมายรวมถึงโอกาสดีๆที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอสิ่งที่คู่ควรเจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะการที่เราได้เจอนะเราก็ต้องลงมือทำแล้วก็ใฝ่หาความรู้นะคะปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆนะลงมือทำสิ่งใหม่ๆก็จะทำให้คุณได้ค้นพบพรสวรรค์อะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิดต้องทำต้องจัดการอาจจะคิดเยอะขึ้นนะคะแต่มันเป็นการคิดที่มันจะส่งผลดีคุณอาจจะคิดวางแผนชีวิตให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้ถ้าเราเหมือนจัดระบบชีวิตนะเหมือนมีเป็นการรีเซ็ตชีวิตใหม่นะคะก็มีแนวโน้มนะที่มันจะเป็นไปในทางที่เราวางแผนเอาไว้นะถ้าเราวางแผนมาดีมันก็จะทำให้เราเหมือนรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะนะทำงานเยอะอาจจะต้อง ระวังนะเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วย โดยเฉพาะนะคะการพักผ่อนนะบางคนนอนน้อยนะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียภูมิต่ำมันก็ส่งผลเสียกับร่างกายของเราได้นะไม่ไหวก็พักบ้างนะคะหากโหมมากไปเดี๋ยวมันอาจจะไม่คุ้มเอานะต้องระมัดระวังด้วย สิ่งที่คุณทำอยู่มันมันดีแล้วนะคะนะบางทีก็ บางท่านอาจจะจริงจังกับการทำงานมากเกิน หรือคาดหวังนะกับผลงานจนเป็นการกดดันตัวเองไม่เป็นอันกินอันนอนนะคิดฟุ้งซ่านคิดมากไปต่างๆนานานะมันอาจจะส่งผลเสียได้ บางทีการคาดหวังกับความสมบูรณ์แบบที่มันมากเกินไป มันอาจจะเป็นการกดดันตัวเอง แล้วก็ทำให้ผลงานออกมาไม่ดีก็ได้นะคะ คือถ้าคุณทำเต็มที่สุดความสามารถแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องกลัวอีกต่อไปนะ ถ้าออกมาดีอ่ะก็เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้ามันออกมาไม่ดีก็อย่าเพิ่งสูญเสียกำลังใจนะ แล้วก็เอาข้อบกพร่องมาแก้ไขนะ มาปรับปรุงให้ดีขึ้น ก็จะทำให้คุณได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตานะที่จะเกิดความสำเร็จแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนา เหมือนคุณได้เจอทางที่ใช่นะคะ เจอแสงสว่างของชีวิต หรือถ้าคุณกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาอะไรอยู่นะคะ คุณก็จะหาทางออกของปัญหาได้นะ สามารถแก้ไขปัญหานั้นๆได้เป็นอย่างดี อาจจะ เอาตัวรอดได้นะคะ ในเหตุการณ์ต่างๆที่มันดูคับขันก็ได้นะ ซึ่งมันก็มาจากการใช้สติ แล้วก็การใช้ประสบการณ์ของคุณล้วนๆเลยทีเดียวนะคะ หรือสิ่งที่มันดูจะหมดหวังไปแล้วนะ สิ้นหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไพ่กำลังสื่อด้วยว่า เราจงมีความหวังกับทุกๆเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะ แม้ว่าบางเรื่องอาจจะดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะ เป็นคนที่รวยหรือจนนะ หรือคนแบบไหนก็ตามนะคะ ถ้าเรามีความใจสู้สักอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอนะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองนะคะ โชคชะตานะ ก็จะเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา พร้อมที่จะเปิดทางนะ ให้เราได้พบเจอสิ่งดีๆ แล้วก็ความสำเร็จที่คุณรอคอยด้วยนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับดารานักแสดงนะ งานที่ต้องพบปะผู้คนนะ ช่วงนี้โดดเด่นดีมากๆ เหมือนผู้ใหญ่เมตตาเราอาจจะป้อนงานเรามากขึ้นก็ได้นะคะ มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงนะ หรือหากใครที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครหลายคนนะคะ อาจจะทำงานแบบเหมือนคนปิดทองหลังพระก็ได้ ไม่มีใครเห็นผลงาน ไม่มีใครเห็นคุณค่านะ แต่นับจากเนี้ยคุณจะมีผลงานเป็นของตัวคุณเอง มีคนยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณมากขึ้นนะคะ บางทีคนจะเด่นจะดัง มันก็ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะแบบที่เราไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวก็ได้นะคะนะมันก็เกิดจากความสามารถนะความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณนั่นแหละนะทำตัวเองให้เก่งให้พร้อมเข้าไว้เดี๋ยวโอกาสดีๆมันก็จะมาหาคนที่พร้อมที่สุดนั่นเองมันก็ก็คือตัวของเรานั่นแหละนะคะนะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีข่าวดีเรื่องเงินด้วยนะคะสมหวังเรื่องเงินนะหวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะเก็บเงินได้นะเป็นกอบเป็นกำหรือหากใครมีปัญหาการเงินติดขัดในช่วงที่ผ่านมานะก็เหมือนจะทุเราเบาบางลงการเงินเริ่ม การเงินนะคะเริ่มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นคุณจะหาเงินได้มากขึ้นจากการใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็อาจจะด้วยความระมัดระวังตัวสุขุมรอบคอบในการใช้จ่ายเงินมากขึ้นก็ได้นะคะ มันก็จะเกิดจากคนที่อาจจะเคยมีปัญหาการเงินมามาก่อนนะพอเริ่มที่จะดีขึ้นก็เหมือนคุณจะระมัดระวังตัวแล้วก็สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจในการใช้เงินต่างๆได้ดีกว่าคนอื่นก็ได้นะคะบางทีมันก็ต้องมีประสบการณ์ที่มันไม่ดีก่อนนะถึงจะทำให้เราเหมือนเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่อยากจะไปประสบปัญหาอย่างนั้นอีกนะคะก็เหมือนเป็นข้อเตือนใจนะที่จะทำให้คุณระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่เราก็ระมัดระวังคนที่คิดไม่ดีกับเราด้วยคือชีวิตของคุณเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่ดีคอยช่วยเหลือเรา support เรานะคนที่อิจฉาเราคิดไม่ดีกับเราก็มีด้วยเหมือนกันนะคะมนุษย์ทุกคนก็อย่างนี้แหละนะจะดีแค่ไหนประเสริฐแค่ไหนมันก็มีคนที่ไม่ชอบอยู่ดีแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะเราก็อย่าไปใส่ใจ no สน no care ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็จะไม่มีใครนะมาทำร้ายคุณได้นะนอกจากตัวของเราเองที่จะทำร้ายตัวเราเองนะคะนะก็จงเชื่อมั่นนะในความสามารถแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะความยุติธรรมหรือคุณงามความดีต่างๆที่คุณได้กระทำมานั่นแหละนะที่จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นเรื่องไม่ดีต่างๆได้แล้วก็เอาตัวรอดได้ในทุกๆเหตุการณ์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะได้ยินอะไรมาก็ฟังหูไว้หูถ้ายังไม่แน่ใจก็อาจจะไปขอคำปรึกษาไปหาข้อมูลเพิ่มเพื่อประกอบการตัดสินใจอย่าตัดสินใจอะไรออกไปโดยที่ยังขาดข้อมูลนะยิ่งถ้าเรายังขาดประสบการณ์เนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะอย่าไปหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพนะคะสมัยนี้ก็เยอะซะเหลือเกินนะก็พยายามมีสติให้มากๆนะแต่อย่างน้อยก็ดีอย่างว่าคุณก็ยังพอมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ก็เตือนเอาไว้ก่อนนะเพื่อที่จะเซฟนะความปลอดภัยของการเงินตัวเราด้วยนะเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีขาดสติบ้างนะคะในการใช้จ่ายเงินอ่าหรือ อย่าให้ใครนะหยิบยืมเงิน อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะบางทีมันก็อาจจะมาในรูปแบบของอ่าความแบบน่าสงสารนะคะ ความแบบขอความเห็นอกเห็นใจนะไอ้ตัวเราก็ขี้สงสารด้วยนะใจดีกับเขาไปทั่วต้องระมัดระวังนะคะ ใจดีได้แต่ก็ต้องใจดีให้มันถูกคนมิฉะนั้นแล้วอาจจะ สร้างความเดือดร้อนนะตามมาได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นะอาจจะต้องทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มี เหมือนอายุมากกว่าเราหรือมีวุฒิภาวะที่สูงกว่าเรานะเราก็ต้องอาจจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากๆนะคะมีสัมมาคารวะไปมาลาไหว้ยิ่งถ้าเราอ่ะอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่าไหร่นะเราก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดูมากเท่านั้นนะมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเราด้วยก็ได้นะคะนะถ้ามีคนมาเมตตาเราเอ็นดูเราให้โอกาสดีๆกับเรา มันก็ทำให้เราทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ทำงานทำภารกิจต่างๆได้อย่างสำเร็จนะตามเป้าหมายได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะก็เป็นเพราะว่าได้รับ ตัวช่วยหรือมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support นั่นแหละนะคะนะก็เป็นข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ